ธุรกรรม
ครับ
เห็นไหม
ฮะ
โน่นทหารก็จัดทีมเดินตรวจลาดตระเวนอยู่อะไรต่างเท่าแนวชายแดนตอนนี้บล็อกหมด นะครับวันนี้ก็ฮอบินกันสนั่นแหละ
อ่าครับ
นะฮะกดดันทุกจุดเพราะนั้น ตอนนี้ใกล้แล้ว
ใกล้นะ
ใกล้ไปยังไอ้กลุ่มพานกลุ่มนี้แล้ว
อ่า
นะครับมีเบาะแสเข้ามามีเบาะแสเข้ามา
อ่ามีบัสมีคนแจ้ง
มีคนแจ้งเข้ามานะข้อมูลล่าสุดนี่
ว่า ครับ
มันมีการประกาศขายลูกช้างอยู่
อ๋อ
ของนายหน้าเขาบอกถ้ามีการซื้อขายช้างเนี่ยไปติดต่อยายคนนี้
อ๋อ
ข่าวรายงานเข้าไปแล้ว
ข่าวรายงาน
กำลังเฝ้าดูอยู่
ครับ
นะอาจจะไปอยู่ในมือของเขาแล้วก็ได้แต่ว่าไปซุกซ่อนอยู่ที่ตรงไหนในป่าหรือออกมาข้างนอกแล้วอันนี้อีกอีกเรื่องหนึ่งที่กำลังต้องติดตาม
อันนี้ใครบอกว่าช้างตายทั้งตัวหรือหาช้างทั้งตัวนะใบบัวไปปิดนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ตอนผ่าช้างอาจารย์
ฮะ ฮะ
พลตำรวจโทจรัมพรท่านผู้ช่วยผบตรท่านนำคณะสัตวแพทย์เนี่ย
ครับ
โรงพยาบาลจุฬาเนี่ยมา
ครับ
ท่านนำวิทยาการมาของภาคเจ็ดนี่นะ
ฮะ ฮะ
โอ้โหผ่าช้างทั้งตัวนะ อาจารย์ได้หลักฐานมาหัวหนึ่ง
<laughs>
หัวหนึ่งเส้นผ่าศูนย์กลางนี่ก็ประมาณเหล็กสองหุ่น
ครับนิดเดียว
นะครับ
ยนยนฮะ
ก้อนนิดเดียวอ่ะเป็นหัวกระสุนดูรู้ว่าเป็นหัวกระสุนที่ถูกยิงด้วยปืนมีเกลียว
ฮะ อ่า
เป็นหัวกระสุนอาวุธปืนยิงเร็วชนิดร้ายแรง
ครับ
ยังไม่รู้ว่ายิงด้วยปืน เอ็มสิบหก
อ่า
อาก้าหรือ
หรือ หรือ
ไรเฟิล
ครับ
นี่กำลังอยู่ในห้องแลบอยู่
ฮะ
แล้วก็ล่าสุดอีกนะครับต้องเรียนให้ผู้ฟังเป็นความคืบหน้านะครับเพราะว่า
ครับ
ก่อนหน้านี้ประมาณ สองถึงสาม เดือน
ครับ
มันมีกลุ่มรานนี่แหละไปยิงเลียงผาตาย
อืม เอาไป
แถวแถวป่าละอู
เอา
ก็ใกล้ๆกับจุดที่ยิงช้างนี่แหละครับอยู่โซนนู้นเหมือนกัน
ครับครับ ครับ
ล่าสุดทางคุณชัยวัฒน์เนี่ยให้ลูกน้องไปขุดซากเลียงผาตรงนั้นเพราะเป็นคดีด้วย
ครับ
นะเป็นคดีด้วยแต่ว่ามันไม่มีตัวผู้ต้องหา
ฮะ
ขุดขึ้นมาเนี่ยกำลังเน่าเลย
อ่า
เพื่อที่จะมาสแกนว่ามันมีหัวกระสุนอยู่ในซากเลียงผานี้ด้วยหรือไม่
ครับ
เพราะไอ้คนที่ยิงเลียงผาตัวนี้เนี่ยในสายข่าวการข่าวเขาพอรู้เบาะแสว่ากลุ่มไหน
อ่า
อ่ามีสีหรือไม่
อ้าว
อ่า
ครับ
เมื่อวานนี้เขาแยกกันเป็นสามกลุ่มนะ
ครับ
กลุ่มแรกก็คือไอ้กลุ่มผู้ต้องหาในคดีครั้งเก่าก็คือไอ้เจ้าสมพรจอกาย
ครับ
ไอ้นี่กลุ่มที่ยิงช้างตัดงา
ครับ
ตัดปลายจมูก
ครับ
คือเจ้าเออขอไปตัดจมูกที่ปลายงวง
อ่า
แล้วก็ตัดอวัยวะสืบพันธุ์
ครับ
นี่จับได้สองคนติดคุกอยู่ไอ้เจ้าสมพรจอกายนี่หนีอยู่
ครับ ฮะ ครับ
นี่เป็นผู้ต้องหาหนีหมายจับอยู่นะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มนายสมบูรณ์เวนะ
อ่า
ไอ้นี่ไปยิงช้างแล้วเอางาตัดเอางานะที่เป็นภาพมาในช้างอย่างสั่นติ๊กอยู่เลยนะโอ้โหผมดูแล้ว
ฮะ ฮะฮะ ครับ
สมเพชเวทนามาก นะครับเอางาไปไอ้นั่นหมายจับของสภ.สามร้อยยอด
ครับ
นั่นก่อนหน้าปีที่แล้วที่ป่าเดง
ครับ
นะไอ้สองกลุ่มเนี่ยแล้วก็มีนายจอตะกีอีกรายหนึ่ง
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ย ปรากฏว่าวันนี้การไปสแกนซากของเลียงผาอาจารย์
ครับ
เจอหัวกระสุนอีกหนึ่งหัว
ครับ
แต่ยังไม่รู้เป็นประเภทไหน
อ่า
เป็นหัวกระสุนที่ยิงออกมาจากอาวุธปืนชนิดลำกล้องมีเกลียว
อ๋อกลุ่มกลุ่มปืนไรเฟิล
อ่าอาจจะเป็นจุดสองสองแมกนัมก็ได้
ครับ
นะครับเพราะมันใช้ปืนไอ้นี่ยิงได้นะครับเพราะนั้นก็ตอนนี้ให้ทางสืบสวนเขา
ครับ
นำเอาหัวกระสุนเนี่ยไปเข้าห้องแลบ
อ่า
เพื่อที่จะตรวจสอบ
ว่าชนิดปืน
แล้วมันเป็นอันเดียวไอ้ไอ้ชนิดเดียวกับไอ้ที่ยิงอยู่ในหัวกะโหลกช้างหรือเปล่า
อ่าถ้าเป็นกระบอกเดียวกัน
ถ้ามันเป็นอันเดียวกันใกล้เคียง
อ่า
ใกล้เคียง นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มันมีเป้าอยู่แล้วล่ะนะครับแล้วก็มีการไปเฝ้าสังเกตของชุดสืบสวนภาคเจ็ดเนี่ย
อืม
มันมีกลุ่มผู้ต้องสงสัยที่เคยมีพฤติกรรมในการล่าสัตว์เนี่ยหายไปจากหมู่บ้านหายไปจากชุมชนนี้
ครับ
ห้าคน
อ๋อ มีธุระที่อื่น
ไม่รู้ไปมีธุระที่ไหนติดต่อไม่ได้
<laughs> หาไม่
นะ
อ่า
<laughs> นี่กำลังแกะตอแกะรอยตามอยู่
นะ ครับ
นะหนึ่งในนั้นนี่มีพ่อไอ้เจ้า อะไรผู้ต้องขังเนี่ยในคดีเนี่ยไอ้ยิงช้างเนี่ยเนี่ย
อ่า นะ
เนี่ยจับไปได้สองคนติดคุกอยู่เนี่ยอ่าเออเพราะนั้นตอนนี้เป้านี่คือใกล้ละใกล้เต็มทีละ
ครับ ครับ ใกล้ใกล้ใกล้เต็มทีแล้วนะครับ
ใกล้เต็มทีละขอให้กลุ่มของกลุ่มพรานที่จะยิงแต่ว่าไอ้ที่เขาห่วงก็คือลูกช้างมันเอาไปได้หรือเปล่าแล้วลูกช้าง หกถึงแปด เดือนเนี่ย
ครับ
มันจะรอดหรือเปล่า
เอายาก
แล้วตอนนี้กำลังเป็นที่สนใจและติดตามแล้วก็กดดันอย่างมากคุณชัยวัฒน์บอกไม่มั่นใจว่าลูกช้างยังมีชีวิตอยู่ด้วยหรือเปล่า
อ่า
เพราะมันเอาไปไม่ใช่เอาไปง่ายนะมันจะพาลูกช้างเดินมาในป่าหรือมันเอาออกมาแล้วหรือยัง
ครับ อ่า
โอ้อันนี้อันนี้อันนี้ต้อง น่าสนใจนะแล้วก็น่าที่จะติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกับเจ้าที่ทุกฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็น ทหารของ ชุดเฉพาะกิจทัพพญาเสือ
ครับ
กองกำลังสุรศรี
ครับ
แล้วก็ตำรวจตระเวนชายแดน
ครับ
หนึ่งสี่สี่
อ่ะ
นะครับแล้วก็ยังมีของภูธร นะภูธรจังหวัดภูธรเนี่ยทั้งเพชรบุรีราชบุรีแล้วก็ภาคเจ็ด
ภาค
แล้วก็ยังมีตำรวจพื้นที่ของแก่งกระจานอีกนี่ต้องให้กำลังใจเจ้าที่พิทักษ์ป่าของแก่งกระจานอีกนี่ต้องให้กำลังใจ
ครับ เดินกันหืดขึ้นคอแล้วตอนนี้
ครับผมไปเดินรอบเดียวก็ขาบวม <laughs> แย่เลยเหมือนกันนะครับ
นะเพราะว่าจริงๆมันไม่ได้เดินสบายมันเดินบนถนนนะนะฮะ
มันเดินในป่าครับ
มันเดิน เดินในป่าหิน
และไอ้จุดที่ช้างตายนะมันเป็นมันเป็นอะไรก็เป็นลำห้วยที่มันแห้งผาก
อ่า อ่า
นะแล้วไปไปถูกยิงตรงไอ้โป่งน้ำที่ช้างเขาไปกินน่ะ
ครับ
แล้วไอ้นั่นที่ไปเจอ วัตถุพยานหลักฐานที่มันก็คือไอ้ปืนแก๊ปที่มัน <coughs> ใส่ดินปืนใส่กระสุนพร้อมยิงก็แขวน
ครับ
พาดอยู่บนต้นไม้
อ่าแต่ปืนได้
ไอ้พวกนี้มันเอาปืนไปซ่อนไว้อยู่ข้างในอยู่แล้วเวลาเดินเดินตัวเปล่า
อ่า อ่า
เอาไอ้หัวกระสุนเอาไอ้ดินปืนเข้าไป
ครับ
ก็ไปใส่แล้วก็ยิงได้ถ้าถือปืนนี่ถูกจับอ่ะ
ถูกจับใช่ฮะเอาไป
เออพวกนี้มันโอ้โหแผนมันไม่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 ธรรมดา
อ่าเข้า ครับมีการแอบเอาไปซ่อนไว้
นะครับ อ่า
นะแล้วก็ปืนแก๊ปนี่ไม่ใช่ปืนที่ยิงช้างได้ตายเพราะว่ามันไม่มีเกลียวลำกล้อง
ครับ
นะมันจะยิงเหมือนกับลูกก็ลูกอะไรหนังกระติกนะ
ทีนี้ที่ยังเป็นห่วงอยู่ก็คือไอ้เจ้าช้างตัวที่ <coughs> ที่ป่วยเนี่ยซึ่ง
ครับ
ก็ได้ความ กรุณาความร่วมมือจากทางท่านอาจารย์ของมหาวิทยาลัย เอ่ออะไร เกษตรศาสตร์ดิ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวมหิดลเนี่ยเออเขามา มามาช่วยดูท่านดรนายสัตวแพทย์มาโนชยินดีท่านเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลปศุสัตว์และสัตว์ป่า
ไม่โดน
ปศุปาลัน ชื่อชื่อนะ
<laughs> ใช่ไหม
ชื่อ โรงพยาบาล ขอไปโรงพยาบาลปศุสัตว์และสัตว์ป่าปศุปาลัน ซึ่งเป็นของคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล
ครับอันนี้อยู่
วิทยาเขตกาญจนบุรี
ครับอยู่เมืองกาญ
ท่านอาจารย์ดรมาโนชเนี่ยพาทีม คณะสัตวแพทย์มา
ครับ
คือได้รับการร้องขอให้ช่วยมาประเมินว่า ช้างตัวที่มันเชื่องซึมอยู่นี่นะ
ฮะ
มันป่วยหรือเปล่า
ครับ
มันเป็นอะไร นะครับท่านก็มามาทันทีเหมือนกัน
ครับครับ
นะครับว่าท่านก็เชี่ยวชาญทางด้านเกี่ยวกับเขาเรียกหมอฟุ้งหมอฟุ้งอ่าหมอฟุ้งมาส่องกล้องดูอะไรดูดูพฤติกรรมว่าเอ๊ะไปเก็บมูลมันมาเอ๊ะระบบขับถ่ายมันก็ยังทำงานอยู่
มาพุ่งมาพุ่งนะฮะ ฮะ
นะครับแต่ทำไมมันไม่กินน้ำหลายวันแล้ว
ฮะ
นะครับแล้วก็ มันทำไมมันแยกออกมาจากโขลงมันไม่เข้าโขลง
ครับ
ตัวอื่นลงไปเล่นน้ำไม่กินน้ำมันไม่กินแล้วตอนนี้ผอม
ฮะ
จนกระทั่งในเมื่อวานนี่คุณไพโรจน์ช่างภาพช่องเก้า
ครับ
นะฮะจากส่วนกลางที่ลงมาสมทบนะฮะ จับภาพเข้าไป แล้วก็บันทึกภาพโดยใช้เลนส์พิเศษนะฮะ
ฮะฮะ
เห็นความผิดปกติแล้ว
ครับ
ขาซ้ายมันใหญ่กว่าขาขวา
แสดงว่ามีอาการ
ขาหลังขาหลัง
บวม
มันบวมหรือเป็นเพราะไอ้ขาขาขวามันเล็กกว่าโดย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 ความพิกลพิการยังไม่รู้แต่ขณะนี้เนี่ยมันยืนแล้วมันเหมือนมีอาการเจ็บขา
ฮะ โดยทำให้ อ่าอ่า น่าจะบวม
อืม
เพราะถ้ามันพิการเนี่ย
มันจะถูกยิงด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้
ครับ
แต่ล่าสุดวันนี้เมื่อเช้านี่ผมไปประชุมอนุกรรมาธิการที่วุฒิสภาพอดี
ครับ
ในสัตวแพทย์ภัทรพลมณีอ่อนคุณหมอล็อตเนี่ยท่านเป็นที่ปรึกษาอนุกรรมาธิการเมื่อเช้าเจอกัน
ฮะ ครับ
นะครับซึ่งก็ท่านก็พร้อมที่จะลงมาติดตามแล้วก็มาดูเนื่องจากท่านเป็นสัตวแพทย์ของกรมอุทยานอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ท่านบอกว่าดูจากภาพที่คุณไพโรจน์ถ่ายไปนี่นะ
ฮะ
อาจารย์สังเกตไหม
ครับ
มันมีต่อมน้ำมันไหลออกมาไหม
ฮะ
คุณหมอล็อตบอกช้างตัวนี้เนี่ยตกมันอยู่นะ
เหรอครับ
ต่อมน้ำมันน้ำมันมันไหลเยิ้มออกมาแต่มันป่วย
ป่วยแล้วตกมันด้วยแล้วป่วย
อืม มันตกมันแต่มันป่วย
อ๋อ
นี่อันนี้อันนี้ก็เป็นปัญหาอยู่เหมือนกันเพราะนั้นตอนนี้ก็รอการตัดสินใจแล้วก็ยังยังติดตามว่า แต่ถ้าดูประเมินกันนี่เมื่อเช้าคุยกับหมอล็อตแล้วเนี่ย คือยังไงต้องเอาออกมารักษาแน่นอน
อืม
ช้าไปเดี๋ยวมันจะล้มเอาเดี๋ยวมันจะตายเอา
ครับ ถ้าหมอรถ จะลำบากแล้วทีเนี้ย
อ๋อ เพราะว่าช้างนี่ <laughs> อายุเท่าไหร่
<laughs> หมอหมอรถจะลำบากแล้วทีเนี้ย
ช้าง ช้างตัวนี้เนี่ยอายุผมว่า ร่วมร่วมยี่สิบปีนะอายุตัวใหญ่นะ
ครับ ครับ
ตัวใหญ่นะครับแล้วก็ในโขลงเนี่ยที่มาเช้าเขาไปเจอว่าไอ้เจ้าคือเจ้าช้างตัวนี้พอเย็นมันก็เข้าป่า
อ่ะ
เข้าป่านี่เมื่อเช้านี่เขาไปเจอไงไปเดินอยู่ในโขลงที่ว่าห้าตัวแล้วมีลูกช้างด้วย
ครับ
มันมีช้างไปเลยอีกตัวที่มันดุดันมากเลยเพราะมันมีลูกช้างอยู่ในนี้
การการที่จะรักษาช้างป่าแล้วก็แยกช้างที่ป่วยออกจากโขลงเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มาก
โอ้ อืม ลืมถามไปว่าไอ้เจ้าพลายถ่างที่หมอเอาไปฝึกไว้นั่นน่ะฝึกจบหรือยังจบหลักสูตรหรือยัง
ตอนนี้จบจบแล้ว
ถ้าจบหลักสูตรจะได้เอาพลายถ่างมาเป็นพาหนะในการที่จะเข้าไป
เพราะเมื่อวานผมคุยกับหมอรัฐทางโทรศัพท์นะ
ครับ
ก็ก็ก็คุยกันถึงเรื่องนี้
ท่านฟังคงคงจำได้นะพลายถ่างนี่อยู่ที่อ่างลือใน
ครับ
ไอ้ที่มันเป็นช้างที่มันออกไปนอกพื้นที่เอากลับมาแล้วมันก็ไปอีกอะไรเนี่ยจนเขาบอกมันเสียช้างไปแล้ว
ครับ
เลยต้องเอาไปฝึก
อ่า
ฝึกแล้วให้มันเป็นช้างงานจะได้เอามาเป็นพาหนะในการที่จะไปรักษาช้างด้วยกันในป่า
ครับ อ่าก็คุยกันเมื่อเมื่อวานนี้คุยกันทางโทรศัพท์ท่านก็บอกว่า
อืม
<laughs> ข้อมูลท่านยังไม่ครบ
ครับ
วันนี้คงครบแล้วแหละ
อ่า
หมอรัฐบอกว่าข้อมูลยังไม่ครบก็ก็ยังไม่ได้ทำเรื่องที่จะเข้ามา
ครับครับ
แต่ก็ส่งเมลมาให้ผมบอกให้ให้ไม่ทราบว่าเมื่อเช้าได้รับเมลหรือเปล่า
อืมอืม ครับ
แต่ก็คงถือไปเองแล้วล่ะเรื่องช้างนะ
อ่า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 
ก็ก็ก็เป็นหลักฐานว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องแยกช้าง
ครับ
นะฮะแยกช้างที่ป่วยจากโขลง
ต้องเอาออกมา
นะฮะแล้วก็เอามารักษา
ครับ
ฮะเพราะว่าจับอะไรก็ไม่ใหญ่เท่าจับช้างหรอก
ครับ
นะฮะนี่เรื่อง
มันโอ้โหเรื่องใหญ่นะเรื่องใหญ่คือต้องยิงยาสลบ
เรื่องใหญ่มาก ต้องใช้คนเยอะ
ไปจูงมันออกมาไม่ได้นะ
ครับต้องใช้คนเยอะมาก
อืม
แล้วก็กว่าจะกว่าจะจัดการเรื่องนี้ได้เนี่ยต้องใช้คน ไม่น้อยกว่าสี่สิบห้าสิบคนนะ
เราต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์นะ
ครับมีความชำนาญด้วย
แล้วตรงนั้นมันเป็นแหล่งอยู่อาศัยของโขลงช้างไม่ใช่แค่โขลงเดียวนะ
ครับ
ที่ป่าเด็งเนี่ยจากเดิมมันมีอยู่ประมาณสักสี่สิบตัวนะ ล่าสุดเนี่ย
ตอนนี้มีเท่าไหร่
ร้อยสามสิบตัว
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบตัวนะฮะ
ครับ
เย็นๆเนี่ยพวกเราที่ไปทำข่าวเดี๋ยวเราก็ไปเฝ้าดูที่ที่สระน้ำในหมู่บ้านตรงหมู่เจ็ดนะ
ครับ ครับ
มันลงไปเล่นน้ำทิ้งยี่สิบสามสิบตัวนะตรงนั้นนะ
อืมมันเยอะ
แต่มันแยกเป็นโขลงคนหน้ามันหน้าหนึ่งมันก็จะมารวมโขลงมันโขลงใหญ่อะ
ครับ
ผสมพันธุ์กันบ้างอะไรกันบ้างนะแต่พอหน้าแล้งมันจะกระจายเป็นโขลงย่อยๆ
อ่า
หกตัวเจ็ดตัวห้าตัว
เพราะว่าอาหารไม่ค่อยเพียงพอนะที่มันจะเป็น
ใช่มันก็จะกระจายกันออกไปอืม
ช้างตรงนี้ถ้า คุณสามารถเขาพูดถึงเขาบอกเป็นช้างติดเกาะ
นี่ติดเกาะจริงๆ
นะฮะเป็นช้างติดเกาะ
เพราะว่าทางท่าน มโนพัฒน์อธิบดีกรมอุทยานท่านลงมาแล้วก็ได้รับรายงานแล้วก็มองคือป่าเนี่ยมันเคยเป็นป่าพื้นเดียวกันแล้วตอนนี้มันมีชุมชนเข้าไปแล้วไปอยู่มันไปทำให้ป่าเนี่ยมันแยกออกจากกัน
ครับ ครับ อ่า
พอมันแยกออกจากกันแล้วที่บอกว่ามันมีอยู่สี่สิบตัววันนี้มันเป็นร้อยสามสิบตัวแล้ว
ครับ
ตอนนี้ไอ้เกาะนี่กำลังระเบิด
อืมเกาะแตก
เกาะมันกำลังระเบิด
ปัญหาหลักๆคือตรงนั้นนะมีช้างแต่
มันจะเหมือนอ่างลือในละ
ครับแต่ไม่มีเสือ
มันช้างมันเยอะ มันยางเยอะช้างมันเยอะกว่าพื้นที่ที่จะอยู่อาศัย
อ่า มีช้างแต่ไม่มีเสือ
อืม
นะในในป่าที่มีช้างเนี่ยมันจะต้องมีเสือโคร่ง
แต่ป่านี่มันเป็นป่าที่มันดันเป็นชุมชนเข้าไปอยู่
ครับเสือโคร่งนี่จะไม่มีอยู่แล้วเพราะเสือโคร่งกับคนนี่
อืม
ใกล้กันไม่ได้เลย
ครับ
นะแค่เห็นก็ผวาแล้วคือเสือหนีนะไม่ใช่คนหนี
อ่า
<laughs> ก็มันจะหนีไปไกลเลย
นี่ตอนนี้นี่นี่เมื่อวานซืนที่ทิบดีกรมอุทยานลงมานี่ดีใจนะผมฟัง
อ่ะ
เขาคุยเรื่องการที่จะต้องเร่งทำเนี่ยเอาวิกฤตให้เป็นโอกาสเพราะว่าไอ้ช้างโขลงกลุ่มนี้มันข้ามไปทางกลุ่มนู้นไม่ได้
ครับ
กุยบุรีมันเดินมาแก่งกระจานไม่ได้แก่งกระจานเองก็ถูกแบ่งออกเป็นตั้งกี่ส่วนนะ
ฮะ ครับ
ใช่ไหมมันข้ามไปทางฝั่งไอ้ทางห้วยคมกริตก็ไม่ได้
ฮะ ไม่ได้
มันจะเดินมาทางไอ้โป่งพรมที่เราไปทำโครงการปลูกพืชให้ช้างนี่ก็ไม่ได้
ก็มันติดไปหมด
มันติดเพราะฉะนั้นจะต้องทำยังไงจะต้องทำคอริดอร์
ครับ
ทำเรียกว่า
ด่านช้างเทียม
สะพานช้าง
อ่าให้ใช้คำว่าสะพานช้างเลย
สะพานช้างที่จะต้องใช้พื้นที่คือสะพานช้างนี่ถ้าเป็นสะพานรถยนต์นี่มันก็กว้างประมาณแปดเมตรสิบสองเมตรสิบหกเมตรนะ
อ่าฮะ
แต่ถ้าสะพานช้างนี่ต้องกว้างอาจจะต้องอย่างน้อยห้าร้อยเมตร
อ๋อ
คือเป็นเส้นทางให้ช้างเขาเดินแต่ต้องเอาคนออกมา
อ๋อ อ๋อ
เอาคนออกมา
ครับ
นะครับจะต้องหาวิธีการอาจจะต้องใช้เงินทั้งในงบงบประมาณเงินนอกงบประมาณเงินพิเศษอะไรก็แล้วแต่
อ่า
เพราะบางรายเนี่ยมันไปจ่ายค่าเยียวยาเขาไม่ได้เพราะมันเข้าไปอยู่โดยเขาไม่ได้เป็นเจ้าของเอกสารสิทธิ์
ครับ อ่าครับ
มันอยู่ยังอยู่ตามมติคอรอมออยู่
ครับ
แต่ทีนี้มันวิกฤตแล้ววิกฤตเพราะช้างมันป่าแตกตรงนั้นแล้วไอ้เกาะตรงนั้นน่ะ
ครับ อ่า
มันแตกแล้วเพราะช้างมันเยอะ
ครับ ช้างมันเยอะ
เพราะนั้นจะต้องทำยังไงให้เขาเชื่อมเข้าสู่ป่าแก่งกระจานป่าในเนี่ยได้
ครับ
เขาจะได้กระจายพื้นที่แล้วก็จะไม่ไปรบกวนมันก็จะได้ลดปริมาณช้างที่ตรงนั้นด้วย
ครับ
นี่คุณมโนพัฒน์บอกว่าให้เป็นวาระเร่งด่วนเลย
อ่า
นะครับเดี๋ยวจะต้องระดมกำลังของกรมอุทยานก็อาจจะต้องจัดงบมากรมอุทยานอย่างเดียวไม่พอ
ครับ
หน่วยงานอื่นมีไหมของกปรมีมาเสริมหรือเปล่า
ครับ ครับ
หรือของท้องถิ่นอบจที่จะเข้าไปช่วยเสริมได้หรือไม่
ของรัฐสภาของอะไรถ้าในส่วนนี้จะต้องจัดการ
อืม ครับ ท่านมองว่าน่าจะทำตรงนี้ให้เป็นตัวอย่าง
ครับ
ทำให้สำเร็จอาจจะทำเป็นโมเดลเลยก็ได้โอ้อันนี้ก็ถือว่าดีนะได้ฟังแล้ว
อ่า แต่ท่านท่านท่านสามารถท่านอดีตหัวหน้าอุทยานแก่งกระจานถ้าได้ฟังตรงนี้แล้วคงดีใจนะท่าน
อืม วันนี้ก็เลยเล่าให้ท่านหัวหน้าสามารถฟังบอกนี่อธิบดีเขาพูดแล้ว
ครับ ฮะ
นะเขาพูดแล้วแม่เพิ่ง
ท่านท่านพยายามเรื่องนี้มาหลายสิบปีนะ
เพราะวันนี้ฟังคุณมโนพัฒน์นี่นี่เป็นข่าวดีที่เพิ่งได้ยินกับหู
อ่าครับครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องตามลุ้นกันต่อนะตามลุ้นกันต่อแล้วก็ทางคณะอนุกรรมาธิการเองก็จะรับติดตามเรื่องนี้
ก็ ครับ ครับ
เมื่อเช้าคุยกันมีการประชุมอนุกรรมาธิการทรัพยากรป่าไม้สัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ครับ
ของวุฒิสภา
ครับ
นะครับก็จะ รู้สึกจะเป็นวันอะไรวันที่ยี่สิบเจ็ดหรือหรือยังไงเนี่ยนะฮะก็จะไปพบอธิบดีที่กรมเลย
ครับ อ๋อ
เรื่องนี้แหละ
เรื่องนี้แล้วนะ
เรื่องช้างแก่งกระจานนี่แหละ
ครับ
ว่าตอนนี้เป็นยังไง
ฮะ
นะแล้วก็ที่มันไปติดเกาะอยู่จะแก้ไขยังไง
เก่าครับ
อันนี้ก็จะแสดงให้เขาเห็นว่า ทางด้านกรรมาธิการเองสนใจและติดตามเรื่องนี้อยู่
ครับ
อย่างน้อยก็เป็นแรงผลักดันเป็นการไปกระตุ้นเพื่อจะทำให้ความฝันความฝันที่คุณสามารถเคยคิดไว้อยู่ว่าเออมันไปเกิดปัญหาตรงนี้ไปติดเกาะตรงนี้
ฝัน โอ้ฝันยาวมากเลยกว่าจะจะได้
ยี่สิบกว่าปีแล้วนะ
ครับจะได้
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ก็ยังมีเป็นข่าวดีฮะฝันแล้วยังเป็นเป็นข่าวดีถือว่าจะได้ทำได้แก้ปัญหาเรื่องช้างติดเกาะที่ช้างติดเกาะเนี่ยผมเล่าให้ฟังนิดหนึ่งในในเกาะชวาในอินโดนีเซียเนี่ยมีช้างติดเกาะจริงๆด้วย
อ่ะเป็นข่าวดีเป็นข่าว
ช้างคือมันติดเกาะเลย
ฮะ
มันเป็นเกาะ ปรากฏว่าช้างมันก็ผสมพันธุ์กันเอง
ครับ
แล้วก็อยู่น่าจะหลายพันปีแล้วล่ะ
มันก็ทำให้เกิดปัญหาเลือดชิด
ครับปัญหาที่ตามมาก็คือช้างที่ที่อินโดนีเซียเนี่ยเขาเรียกช้างปิกมี่
อืม อ๋อ เป็นช้างแคระ
ช้างปิก ช้างแคระ
ช้างแคระแคระเพราะว่ามันทางด้านอะไรล่ะ
นะ
ความบกพร่องทางยีน
มันก็ ครับมันไปไหนไม่ได้ฮะเพราะช้างว่ายน้ำผ่านทะเลไกลๆไม่ได้
อืม ใช่
เครื่องบินก็ไม่มีขี่
มันก็เลยผสมพันธุ์กันอยู่ในหมู่ญาติของมันนั่นน่ะ
ครับ อ่าก็กลายเป็นช้างตัวเล็ก
อ๋อ
ที่มีอยู่ในโลกก็เป็น
ครับ ที่เดียวด้วยนะตอนนี้นะที่เดียวด้วยนะ
ที่เดียวของโลกฮะเป็นช้างปิกมี่
อืม
ถ้าช้างบ้านเราเนี่ยไม่จัดการบริหารจัดการให้ดีเนื่องจากพื้นที่มันมีจำกัดอย่างเนี้ย
ครับ
มันก็จะเข้าอีหลอบเดียวกัน
ช้างบ้านเรานี่ต้องต้องต้องเรียนให้ผู้ฟังนะถ้าเราดูประวัติศาสตร์นะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นช้างที่ เป็นช้างเล็กนะ
ครับ
จำได้ไหมสมัยที่มีการสู้รบกันนะตั้งสมัยกรุงศรีอยุธยาอะไรด้วยนะเราแพ้พม่าไปสองครั้งนะ
ครับ
เขากวาดต้อนเสบียงทั้งคนทั้งอะไรต่างๆเขาเอาช้างไปด้วยนะ
เอาช้างไปด้วย
เพราะไอ้ช้างที่เหลืออยู่นี่ก็ไม่ได้สมบูรณ์เท่าไหร่นะแต่มันยังโชคดีว่ามันยังข้ามไปมาหาสู่กันได้เออ
ครับ อ่ามันมีป่านะครับมันมีป่า
เราจึงยังไม่เกิดปิกมี่ช้างปิกมี่แบบอินโดนีเซียอืมเอาละแต่ว่า
ครับอ่า